ยอมรับแสงสว่างคืนน่ะ
ที่มันยอมรับแสงสว่างที่ชอบลูกดกก็เรื่องของเขา เราจะบังคับเขาทำไม
ที่เราพลองนิด
เขาเดินตรงนี้ไม่มีไฟ
พอในบางว่างในสรุปว่าคือบางว่างก็มันไม่กีดกันไม่ห้ามไอ้เจเนาะ บาทเสน่ เรื่องการ เมียนทะเบียนสมรสนี่ก็ตกลงเนี่ยถ้าจะไม่หาเรื่องการร้องเรียนการฟ้องร้องกันเจเนาะเอามัน
มันกระเซ่เต้มันกระเซ่เต้
แต่เรื่อง
มันบาดกระเซ่เต้
ไม่ยาไม่ยา
มันบาดกระเซ่
อ๋อแต่ไม่ฟ้องร้องไม่เอาเรื่อง
ไม่เอาเรื่อง
ไม่เอาเรื่องซึ่งกันและกัน
เพราะว่า
อ๋อ
ฉันอยู่เป็นพยานไม่ต้องเซ็นฉันไม่ให้เซ็น
ไม่รู้เรื่อง
มันรู้เรื่องไม่ใช่ตึกตามุกคะเนี่ยเลยเจตลิกเข้าใจไหม เมื่อแกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแล้วก็ให้มันแล้วไป
ฝ่ายผู้หญิงกับผัวเขาตกลงกันว่าผู้หญิงเขาไม่ไปอยู่ร่วม
กับผัว
เก่า
ผัวเก่า
ครับผัวกับเมียคนนี้ก็เลยตกลงกันว่าจะไม่หาเรื่องกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมาหากินไป
ก็เท่ากับผู้ใหญ่นี่มีเมียสองคนเลย
ครับแต่เมียหลวงแกก็ไม่ยังไม่ให้เข้าบ้านหรอกตอนนี้แกก็อยู่ บ้านแยกบ้านต่างหาก
เอาแยกบ้านต่างหาก
ครับ
ฝ่ายผู้ชายไม่เอาเรื่อง
ก็ไม่เอาเรื่องกันครับ แต่จะไม่ยอมหย่าให้แค่นั้นแหละ ผัวไม่ยอมหย่าให้
มีทรัพย์สมบัติเยอะไหม
มีทรัพย์สมบัติของฝ่ายหญิงก็ มีบ้านมีอะไรก็มีที่นาอะไรก็ให้ลูกไป ก็โยมเดินออกมา ปกธรรมดาตัวเปล่า
เดี๋ยวฝ่ายผู้หญิงออกมาตัวเปล่า
ครับ
ส่วนผู้ชายอายุเท่าไหร่ผัวเขานะ
โอ้อายุตั้ง57มั้ง ผู้หญิงก็55ประมาณนี้เลยจนลูกหลานจะว่าโอ้อะไรจะไป ก็เลยทาง ลูกผัวฝ่ายผู้ใหญ่น่ะก็ว่าปล่อยแกไปก่อน
แล้วมันมีกระแสที่ชาวบ้านบางกลุ่มก็จะ ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือเลยนะผิด วินัยศีลธรรม เขาจะรวมตัวกัน ขับออกอย่างนี้มีไหม
ไม่รู้เลยครับ เงียบนะไม่เห็นมีอะไร ครับ
ประมาณนั้นมันจะมีผลไหมเนาะ
ไม่รู้เลยครับ
เนาะ
ครับ
แล้วแต่เนาะ
ครับจ่ายเอ้ย 20,000 เอ้ย 20,000 หรือ 30,000 วันแรกลืมเนี่ยแล้วรุ่งเช้ามาอีก เป็นให้ไปแล้ว 50,000 ครับ
สรุปว่า เมียที่หนีไปน่ะได้ไป 50,000
ไม่ใช่เมียผู้ใหญ่ที่อยู่บ้าน
เมียผู้ใหญ่
ครับก็ผู้ใหญ่ขายที่ได้เงินไปเอาไปคนเดียว ลูกเมียก็เลย มาได้คุยกันเลยตกลงกันว่าโยมแบ่งกันคนละครึ่งไอ้เงินที่ขาย
ผู้ใหญ่มีเมียมีลูกกี่คน
ลูกแค่3 คนมั้ง
ส่วนลูกผู้หญิง
ลูกผู้หญิงลูก2 คน
อ๋อ ก็เลยมาอยู่แล้วเขาไปอยู่บ้านหลังไหนทีนี้
ตอนนี้อยู่หลังไหนผมก็ไม่รู้นะ
แต่แยกกันอยู่นะฮะ
แยกอยู่ได้ข่าวว่าอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
อ๋อเขาเรียกว่า รักยามแก่ หนังสือที่ทางปส่งไปหาผู้หญิงนะ ผมก็ได้รับเช่นเดียว นี่ก็โอเคให้มาพบกันภายในวันที่30นะ
ก็เรานัดแล้วก็ พี่น้องบางส่วนที่ เราต้องมีพยานบุคคลอื่น
มาเติม
ก็อยู่ตอนนี้เอาแค่ว่าหนึ่งเราได้รับเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสหรือศุกร์ที่เขากล่าวอ้างหรือเขา ให้ข้อมูลมานะ เราก็ ทำหนังสือ บอกว่าหนึ่งตอบมา ถ้าผิดวินัย อำนาจหน้าที่ทำผิดระเบียบวินัยอยู่ตรงไหนก็ ดำเนินการตามนั้นเลย
ตามก็คือตามกฎข้อระเบียบของกรมการปกครอง
ตามที่เราสอบเจอว่าเขาผิดมากน้อยเท่าไหร่ก็
เขาว่ากันไป
ว่าไปตามระเบียบวินัย
ก็โทษหรืออะไรต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับ อันนั้น
ครับครับต้องดูข้อเท็จจริงประกอบกัน
ดูข้อเท็จจริง
ดูข้อร้องเรียนประเด็นที่เขาร้อง
แล้วก็เกิดว่าทางผัวเขา